Kick.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันฟอร์ดนะครับ วันนี้อันก็จะพามารับชมรถฟอร์ดคันนี้เลยนะครับ 4 ประตู Ranger XLS นะครับ ราคาจัดจำหน่ายของเขานะครับ อยู่ที่ 919,000 บาทนะครับ อันมีโปรโมชั่นราคาพิเศษณตอนนี้เลย ลดราคาเหลือ 799,000 บาทนะครับ หรือแบบที่ 2 เรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% ให้ลูกค้าเลือกด้วยนะครับ แล้วก็แบบที่3นะครับ เรามีโปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นเพียง 29,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับโปรโมชั่นของ XLS 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวอันพารับชมการตกแต่งนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับว่าเจ้า XLS เนี่ยนะครับเป็นรถแบบไหนนะครับ มีอะไรกันบ้างที่ตัว Ford มีมาให้นะครับ แล้วก็คันนี้อันมีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากสีนะครับ สีของ XLS ที่ท่านผู้ชมเห็นตัวนี้เป็นแบบสีดำนะครับ เราจะมีสีดำ สีขาว สีเทา และก็สีบรอนซ์เงิน 4 สีนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ ตัวนี้มีโหมดช่วยเหลือการขับขี่ 4 โหมดด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของรองรับ Apple CarPlay Android Auto ก็มีมาให้ด้วยแบบไร้สายนะครับ คันนี้นะครับเรามีการตกแต่งด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ เราก็เปลี่ยนแค่เพียงกระจังด้านหน้านะครับ ถอดกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าตัวทรง Raptor นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวทรงยอดนิยมเลย คันนี้นะครับทำสีนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ ด้านบนมีไฟ LED 3 จุดนะครับนี่ครับจุดต่อมาไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานเลย เป็นโคมไฟหน้าแบบ LED projector มาให้แล้วนะครับ มี daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าเนี่ยแบบเดิมๆจากโรงงานเลย ได้การส่องสว่างที่ดีเยี่ยมมากๆ แล้วก็เป็นไฟหน้าแบบเปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ ด้านล่างไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้นะครับ บริเวณกันชนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีห่วงลากจูงให้ 1ตำแหน่งนะครับ อยู่ที่ทางฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ ด้านบนฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับ แบบที่ท่านผู้ชมเห็นแบบนี้เลยนะครับ มาในส่วนของด้านข้างของตัวรถกัน บริเวณแก้มด้านข้างเรามีการเสริมหล่อใส่ในส่วนของคิ้วล้อที่เป็นขนาด 6 นิ้ว ตัวนี้ทำสีดำด้าน มีหมุดนะครับ ตัวนี้หมุดหลอกนะครับ ไม่ได้เจาะกับตัวรถแต่อย่างใดนะครับนี่ครับ ด้านบนยิงซิลิโคนนะครับ และด้านล่างนะครับยึดน็อตนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ ล้อเดิมของเขาเป็นอลลอยนะครับ ขอบ 17 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับเรามีการอัปเกรดนะครับ เปลี่ยนในส่วนของล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลายมาเวลสีดำเงา ตัดกับคลิปที่เป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวยางนะครับ Toyo Tires นะครับนี่ครับแบบที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ สเปคยางของคันนี้นะครับอยู่ที่265 นะครับนี่ครับ ตัวล้อเขาก็ อยู่ที่ขนาด 20 นิ้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าดิสเบรกของเรานะครับ ก็จะมีระบบเบรกก็จะเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกมาพร้อมกับ ABS ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรกรวมถึงระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำแล้วก็ล้อขอบ 20 นะครับ ตัวนี้นะครับ 265/55 ของเราเนี่ยไม่ติดในส่วนของ ซุ้มล้อด้านหน้านะครับบังโคลนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับเรียกว่าการขับขี่เนี่ยก็ใกล้เคียงกับตัวรถแบบปกติเลยนะครับแล้วก็เต็มซุ้มล้อเท่ๆแบบนี้เลย แก้มด้านข้างตัวนี้นะครับเป็นแบบตัวยูโรไฟแล้วไม่มีอะคริลิกคำว่าเทอร์โบนะครับตัวมีปุ่มตัว Start Stop ภายในตัวรถด้วยนะครับตัวนี้ก็ในเรื่องของการปล่อยมลภาวะที่ น้อยมากๆด้วย กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับสำหรับ XLS ทุกๆ สีนะครับกระจกก็จะเป็นดำด้านแบบนี้ให้เลยมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้าง ปรับเลนกระจกแบบไฟฟ้า พับเก็บเป็นแบบ manual นะครับ ฟิล์มรอบคันเราติดให้เป็นเกรดเซรามิกเลยนะครับ คันนี้ก็เลือกความเข้ม 60%รอบคัน 80%นะครับ แล้วก็กันสาดทั้ง 4 จุดที่เราติดตั้งให้รองเบ้ามือจับกันรอยนะครับ ตัวนี้เพื่อป้องกันริ้วรอยเวลาเราสวมแหวนนะครับ หรือว่าเล็บของเราครูดกับตัวรถนะครับ เบ้ามือจับนะครับก็จะเป็นสีดำด้านเดิมๆจากโรงงานให้ บันไดเหยียบนะครับขึ้นรถนะครับ ตัวนี้ก็เดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นแบบสีดำมาให้ ด้านท้ายของคันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับ เรามีการตกแต่งนะครับ ตัวนี้ sport bar นะครับ เป็น sport bar ของ Wildtrak เลยนะครับ ของแท้นะครับที่เราสั่งติดตั้งนะครับ ตัวนี้นะครับก็ลูกค้าก็สามารถเลือกติดตั้งได้นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นเลยนะครับ ไม่ต้องเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเราแค่ถอดแผ่นในส่วนของแผ่นกันด้านข้างออกนะครับ เพื่อใส่ในส่วนของ roll bar ส่วนด้านท้ายนะครับ แผ่นขอบกระบะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ครับตัวนี้แล้วก็คันนี้มีการอัปเกรดนะครับ เปลี่ยนไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายของตัว Raptor เลยนะครับนี่ครับเป็นตัวนี้เป็นต้องบอกก่อนว่าเป็นไฟท้ายแท้นะครับ ไฟท้ายแท้ก็ตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของเส้น LED ที่คมชัดมากๆนะครับเนี่ยครับ ด้านท้ายก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์แจ้งรุ่นนะครับ XLS ไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้ Ford ตัวนี้มีกล้องมองหลังเชื่อมต่อกับหน้าจอขนาด 10 นิ้ว มีเส้นกะระยะเวลาเราหักเลี้ยวที่พวงมาลัยด้วย สติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับที่เราติดเข้าไปนะครับกันชนท้ายเดิมๆจากโรงงาน แล้วก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่นะครับเราก็มีมาให้ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น liner จากทาง Ford นะครับ การบรรทุกของเรานะครับรองรับการบรรทุกได้ 1.3 ตันนะครับ คันนี้ติด sport bar นะครับก็รองรับในส่วนของการวางของนะครับ เราก็สามารถวางของพาดของได้นะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นบาร์เหล็กนะครับ ถ้าเรากลัวว่าจะ ตัวบาร์จะเป็นรอยนะครับ ก็สามารถใช้ผ้านะครับเพื่อรองได้นะครับ แล้วก็ไว้มัดของมัดสัมภาระกับตัวบาร์ตัวนี้ได้เลย สามารถใช้งานได้จริงนะครับ เป็นตัวรุ่นที่ติดอยู่กับตัว Wildtrak นะครับ นะครับบันไดเหยียบด้านข้างมีมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวอันพารับชมภายในของตัวรถกันนะครับ ภายในตัวรถนะครับ รุ่น 2025 นี้ก็จะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับเนี่ยครับเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวอันพาดูฝั่งผู้ขับขี่กันนะครับ ในส่วนของห้องโดยสารตอนหน้านะครับ ฝั่งห้องโดยสารตอนหน้านะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเบาะหนังนะครับเนี่ยครับเป็นตัวเบาะหนังคล้ายกับตัวรุ่นสปอร์ตเลย ฝั่งผู้ขับขี่ปรับได้ 6 ทิศทางนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ พนักพิง แล้วก็ความสูงต่ำพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้ว ปรับได้ 4 ทิศทาง หน้าจอเรือนไมล์ขนาด 10 นิ้วนะครับ ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะครับ หน้าจอเรือนไมล์ 10 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย รองรับระบบ Ford Pass สั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้ เช็คตำแหน่งของตัวรถได้นะครับ ในส่วนของความปลอดภัยเราก็จะมีในส่วนของถุงลมนิรภัยทั้งหมด 6 จุด คู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัยนะครับกุญแจก็เป็นแบบบิดสตาร์ทนะครับตัวนี้ไฟหน้าก็ที่อันบอกเป็นแบบออโต้ออกมาให้แล้วนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากได้ 4 ประตูไว้ใช้งานนะครับคันนี้นะครับเรานั่งไปไหนก็ได้กันทั้งครอบครัวด้วยนะครับฝั่งผู้ขับขี่นะครับก็ตอนหน้าก็นั่งได้ 2 ท่านด้านหลังก็นั่งได้ 3 ท่านนะครับส่วนตอนหลังก็สามารถบรรทุกของนะครับได้เต็มสัมภาระเต็มคันรถเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพืชผลทางการเกษตรนะครับใช้ในงานในไร่ในสวนพ่อค้าแม่ค้านะครับก็มาออกรถรุ่นนี้กันเยอะเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับระบบขนส่งโลจิสติกต่างๆนะครับลูกค้าก็เริ่มนะครับเลือก Ford นะครับเป็นรถที่ใช้งานนะครับในกิจการกันนะครับยังไงก็ทักเข้ามาหาอันนะครับอาจจะแนะนำการออกรถให้นะครับมีบริการนะครับนำรถหล่อๆแต่งแบบนี้จากโชว์รูมนะครับไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านให้ได้เลยนะครับทุกที่ทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยรวมถึงเรื่องไฟแนนซ์นะครับเรื่องเคสต่างๆสามารถโทรเข้ามาปรึกษาอันได้เลยนะครับอันมีทีมไฟแนนซ์นะครับช่วยเคสให้อนุมัติง่ายนะครับแล้วก็ได้รับรถจริงด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับเพื่อรับทราบข่าวสารเกี่ยวกับรถฟอร์ดนะครับการตกแต่งรถฟอร์ดโปรโมชั่นรถฟอร์ดแคมเปญรถฟอร์ดนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ